Usupply สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดูวิธีตั้งค่าเบื้องต้นสำหรับกล้องวงจรปิด Wi-Fi IMOU รุ่น Cell 2 เป็นกล้องวงจรปิดไร้สาย 100% พร้อมแบตเตอรี่ในตัว ด้านหน้ามีไฟแสดงผลเป็นไฟสีเขียว ด้านล่างจะมีช่องใส่ Memory Card แล้วก็ตัว Reset ค่ะ เบื้องต้นขั้นตอนแรกก็โหลดแอปพลิเคชัน IMOU Life มาที่มือถือของท่านก่อนเลย และสมัคร Account สำหรับผู้ที่มี Account แล้วก็สามารถเพิ่มกล้องเข้าไปได้เลย รุ่นนี้รองรับการเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ 5G ค่ะ
ข้อแนะนำในการติดตั้งนะคะ ตัวกล้องกับตัวเราเตอร์เนี่ยไม่ควรห่างกันเกิน 30 เมตรค่ะ
ขั้นตอนแรกในการ add กล้องก็จะมีการสแกนตัว QR code ตรงนี้จะอยู่ด้านหลังนะคะ สแกนเรียบร้อย กด Next จากนั้นนะคะเปิดฝาตัวกล้องด้านล่างค่ะ เพื่อใส่แบตเตอรี่ค่ะ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปที่ช่องด้านล่างนะคะ จะมีช่องใส่แบตเตอรี่ค่ะ
กรณีเปิดใช้ครั้งแรกนะคะ ควรเสียบสายอะแดปเตอร์กล้องนะคะ แล้วก็ใส่แบตเข้าไปที่ตัวกล้องเนี่ย เพื่อชาร์จครั้งแรกให้เต็มก่อน 1 ครั้งค่ะ
สังเกตไฟแสดงสถานะนะคะ ต้องเป็นสีเขียวค่ะ จากนั้นกดต่อไปนะคะ ปิดฝาใต้กล้องค่ะ กดต่อไป แล้วก็จูนสัญญาณตัว Wi-Fi ได้เลยค่ะ เลือก Connect Wi-Fi นะคะ ได้ทั้งตัว 2.4G แล้วก็ 5G ค่ะ กดถัดไปนะคะ รอการเชื่อมต่อนะคะ 120 วินาทีค่ะ เชื่อมต่อเรียบร้อยค่ะ คราวนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ หากติดปัญหาหรือว่าต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางที่ลูกค้าทำการสั่งซื้อ หรือเจ้าหน้าที่เทคนิค support โดยสอบถามได้ที่ช่องทางการสั่งซื้อได้เลยค่ะ บริษัท Usupply ยินดีให้บริการค่ะ